แล้วก็ตำพี่น้อง แล้วก็ คันมันเป็นหน่วยก็จะได้เก็บเห็ดเป็นโรงทานไว้พี่น้อง นี่ปลูก ต้นมะละกอ สวยงามนะพี่น้องยายไผ่กสิกาว่าเก็บเก็บเก็บเลี้ยงปลูกไว้จะกินพี่น้อง ยายไผ่ก็สิปลูกหลายอย่างหลายแนวอยู่ค่อยปลูกไปนะคะ ทุกคน ยายไผ่ก็สิค่อยปลูกไปทีละอย่างละแนวเนาะ ไหลบักพริก ให้เป็นต้นแม่ต้นแม่ สวยงามๆนะคะ สาธุ ปลูกไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง บัดหาเป็นหน่วยหลายๆหายายไผ่ขันหน่วยหลายยายไผ่ก็ สิเฮ็ดโรงทานตำอันนี้ก็ขิงพี่น้อง ต้นขิงนะคะ ทุกคน หว่านพืชก็หวังผลเนาะพี่น้องเนาะปลูกบักหุ่งก็หวังยายไผ่นอนลุกขึ้นวังหันไปทำความสะอาดหน้าบ้านอีกวังหัน นะคะ ทุกคน ปลูกบักหุ่งได้เวลาปลูกบักหุ่งสาธุสาธุเด้อเป็นหน่วยมัน สวยๆงามๆเด้อสวยๆงามๆนะ สาธุ บัวอำนวยนะพี่น้อง ต้นสวยงามนั่น ปลูกไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง บัดหาเป็นหน่วยหลายๆหายายไผ่ขันหน่วยหลายยายไผ่ก็ สิเฮ็ดโรงทานตำ หกต้นไหมพี่น้อง หกต้นนี่ห้าสิบบาทยายไผ่เราสิปลูกไว้มีหลายต้นมีเลยคุณ ยายไผ่สิปลูกไว้เป็นแถวนี่พี่น้อง เพื่อสิไว้ถ้าตำเนาะ ยายไผ่สิอัน ปลูกบักฮุงก่อนพี่น้องยายไผ่นั่งบ่ได้เลย นั่งบ่ได้เลยถ้านั่งได้นั่งแล้วพี่น้องเออ เฮ็ดหยังก็นั่งบ่ได้ ขานอนโคตรตะลุกเด้นี่ ลุกขึ้นละอ้าวสองโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยปลูกบักฮุงแล้วก็สิขึ้นไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อ ยายไผ่นอนลุกขึ้นวังหันไปทำความสะอาดหน้าบ้านอีกวังหัน นะคะ ทุกคน ปลูกบักฮุงได้เวลาปลูกบักฮุงสาธุสาธุเด้อเป็นปลูกไว้จะกินพี่น้อง ยายไผ่ก็สิปลูกหลายอย่างหลายแนวอยู่ค่อยปลูกไปนะคะ ทุกคน ยายไผ่ก็สิค่อยปลูกไปทีละอย่างละแนวเนาะ ไหลบักพริก ปลูกไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง บัดหาเป็นหน่วยหลายๆหายายไผ่คันหน่วยหลายยายไผ่ก็สิเฮ็ดโรงทานตำมาถู สวยงามๆเด้อค่ะเด้อ บัวอำนวยนะพี่น้อง ต้นสวยงามนั่น สวยงามๆเด้อค่ะเด้อ หุ่งไหม ปลูกไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง บัดหาเป็นหน่วยหลายๆหายายไผ่คันหน่วยหลายยายไผ่ก็สิเฮ็ดโรงทานตำต้น แม่เด้อค่ะเด้อ นอนโคตรตะลุกเด้นี่ ลุกขึ้นละอ้าวสองโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยปลูกบักหุ่งแล้วก็สิขึ้นไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อ สวยงามๆเด้อค่ะเด้อ ไปเนาะ จิบบักหุ่งซื้อเพิ่นมามื้อเช้านี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่พุ่นก็บ่ทันได้ปลูกบ่ทันเฮ็ดขมพี่น้อง ยายไผ่ก็เลยสิเอาตัวนี้ก่อนยายไผ่นอนลุกขึ้นว่าหันไปทำความสะอาดหน้าบ้านนี่ว่าหัน นะคะทุกคน ปลูกบักหุ่งได้เวลาปลูกบักหุ่งสาธุสาธุเด้อเป็น สิปลูกบักหุ่ง ต้น แม่เด้อค่ะเด้อ บัวอำนวยนะพี่น้อง ต้นสวยงามนั่นอันนี้ก็ขิงพี่น้อง ต้นขิงนะคะทุกคน บ้านพืชก็หวังผลเนาะพี่น้องเนาะปลูกบักหุ่งก็หวังต้น แม่เด้อค่ะเด้อ ยายไผ่สิอัน ปลูกบักหุ่งก่อนพี่น้องยายไผ่นั่งบ่ได้เลย นั่งบ่ได้เลยถ้านั่งได้นั่งแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็นั่งบ่ได้ ครับ สิปลูกบักหุ่ง ต้นแม่เด้อค่ะเด้อ หุ่งแม่ หน่วยมัน สวยๆงามๆเด้อสวยๆงามๆนะ นอนโคตรตะลุกเด้นี่ ลุกขึ้นละอ้าวสองโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยปลูกบักหุ่งแล้วก็สิขึ้นไล่สดเด้อค่ะเด้อ สาธุ อันนี้ก็ขิงพี่น้อง ต้นขิงนะคะทุกคน หว่านพืชก็หวังผลเนาะพี่น้องเนาะปลูกบักหุ่งก็หวัง ปลูกไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง บัดหาเป็นหน่วยหลายๆหายายไผ่ขันหน่วยหลายยายไผ่ก็ได้เฮ็ดลงทานตำอันนี้ก็ขิงพี่น้อง ต้นขิงนะคะทุกคน หว่านพืชก็หวังผลเนาะพี่น้องเนาะปลูกบักหุ่งก็หวัง สวยงามๆเด้อค่ะเด้อ หกต้นแม่พี่น้อง หกต้นนี่ห้าสิบบาทเดี๋ยวไผ่เราสิปลูกไว้มีหลายต้นมีเลยค่ะ เดี๋ยวไผ่สิปลูกไว้เป็นแถวนี้พี่น้อง เพื่อสิไว้ถ้าตำเนาะ ยายไผ่สิอัน ปลูกบักหุ่งก่อนพี่น้องยายไผ่นั่งบ่ได้เลย นั่งบ่ได้เลยถ้านั่งได้นั่งเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็นั่งบ่ได้ หาบักหุ่งแม่ ยายไผ่สิอัน ปลูกบักหุ่งก่อนพี่น้องยายไผ่นั่งบ่ได้เลย นั่งบ่ได้เลยถ้านั่งได้นั่งเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็นั่งบ่ได้ หานอนโคตรตะลุกเด้นี่ ลุกขึ้นละอ้าวสองโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยปลูกบักหุ่งแล้วก็สิขึ้นไล่สดเด้อค่ะเด้อ นี่ปลูก ต้นมะละกอ สวยงามนะพี่น้องยายไผ่กสิกาว่าเก็บเก็บเก็บเลี้ยง ปลูกไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง บัดหาเป็นหน่วยหลายๆหายายไผ่ขันหน่วยหลายยายไผ่ก็ได้เฮ็ดลงทานตำ บักหุ่งไหม เดี๋ยวไพ่นอนลุกขึ้นวังหัน ไปทำความสะอาดหน้าบ้านอีกวังหัน นะคะทุกคน ปลูกบักฮุงได้เวลาปลูกบักฮุงสาธุสาธุเด้อเป็น สิปลูกบักฮุง บ่อำ